สวัสดีค่ะ พบกับดาด้าคนเมืองกาญจน์อีกแล้วนะคะ วันนี้ดาด้าจะพาไปดูสวนผักอีกแล้ว เป็นสวนผักของเพื่อนบ้านที่รู้จักค่ะ ปลูกเอาไว้นะคะ วันนี้ดาด้าก็เลยพาทุกๆคนมาดูค่ะว่าสวนผักที่นี่มีอะไรกันบ้างค่ะ เขาปลูกพืชอะไรกันบ้างนะคะ เขาบอกไว้เลยว่าที่ตรงนี้นะคะ ปลูกแบบไม่ใช่พืชที่ว่าปลูกทีละเยอะๆนะคะ ปลูกแบบว่าพอเพียงค่ะ ไปดูกันค่ะว่าที่ที่ดาจะพาไปชมเนี่ยมีปลูกอะไรไว้บ้างค่ะ ค่ะที่ที่เห็นนี้นะคะก็คือแปลงผักของเพื่อนบ้านนะคะที่ได้ปลูกผักไว้ค่ะ ปลูกเพื่อความพอเพียงนะคะ ไม่ได้ปลูกทีละเยอะๆเหมือนคนอื่นเขา ปลูกแค่ว่า พอที่จะจำหน่ายได้ที่ในหมู่บ้านแค่นั้นนะคะ ปลูกอย่างละนิดอย่างละหน่อยค่ะ อันนี้ที่เห็นนี้นะคะ เป็นแปลงขึ้นช่ายหรือว่าตั้งโอ ที่เรารู้จักกันนะคะ ใส่ต้มจืดเอาไปประกอบอาหารได้นะคะ อันนี้ค่ะ อันนี้คือตั้งโอหรือว่าผักขึ้นช่ายนะคะ พี่เขาปลูกไว้ทั้งหมด3แถวนะคะ หรือว่า3ร่องเพื่อที่ว่านำไปขายในหมู่บ้านนะคะ แล้วก็เอาไปขายที่ตลาดนัดปลูกเองขายเองค่ะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะคือขึ้นช่าย ดาก็จะให้ดูนะคะ นี่ก็ขึ้นช่าย แล้วก็มีมะม่วง นะคะ ในระหว่างที่รอมะม่วงโต นะคะ อันนี้ก็เป็นขึ้นช่าย 3-4 ร่องที่ พี่เขาได้ปลูกไว้นะคะ ส่วนตรงนี้คน คงจะสงสัยนะคะว่าสีท่อเนี่ยเอาไว้ทำอะไร ก็คือเวลาเราถอนขึ้นช่ายมาแล้วใช่ไหมคะ ที่รากขึ้นช่ายอ่ะมันจะมีขี้ดินติดอยู่ ก่อนที่เราจะเอาไปจำหน่ายที่ตลาดนะคะ ก็ต้องทำความสะอาดก่อน ก็คือการที่ปล่อยน้ำออกมาจากท่อนี้นะคะ แล้วก็ล้างตัวขึ้นช่ายหรือว่าตั้งโอนะคะ น้ำจากท่อที่ว่าไหลออกมาเนี่ย มันก็จะแรงแล้วก็จะสามารถชำระล้างรากของขึ้นช่ายให้ขาวสะอาดได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องเสียแรงมาถูทีละต้นค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ก็ให้ดู3หัว ส่วนตรงนี้นะคะ พี่เขาก็จะปลูกผักชี นี่ค่ะ อันนี้คือผักชีนะคะ ผักชีไทย นี่ แล้วในระหว่างร่องของผักชีนะคะ พี่เขาก็จะมีพริกปลูกแซมลงไปด้วยนะคะ เป็นแถวในร่องของผักชีนี่ พอถอนผักชีหมดไปแล้วก็ยังคงเหลือพริกค่ะ ก็จะได้เก็บเกี่ยวพริกอีกต่อไปนะคะ นี่ค่ะ ต้นพริกนะคะ ปลูกเป็นแถวยาวเลยนะคะ แต่ตอนนี้ยังเล็กอยู่ แต่ก็เริ่มที่จะออกดอกแล้วนะคะ เริ่มที่จะติดผลให้ผลผลิตตอนนี้ก็คือเริ่มที่จะมีดอกให้เราเห็นแล้วนะคะ โอ้ยตรงนู้นมีเม็ดแล้ว <laughs> นี่ค่ะ เริ่มมีเมล็ดแล้วนะคะ นี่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  เก็บให้ดูได้เลยนี่ค่ะ โอ้โหดาด้าเพิ่งเห็นพริกแบบนี้นะคะเดี๋ยวให้ดู นี่ค่ะ นี่ โอ้เริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วพริกนะคะร่องหนึ่งนะคะแถวหนึ่งพี่เขาก็จะปลูกพริกไว้2แถวคือแถบนี้กับแถบนู้นนะคะนี่ค่ะเนี่ย1แล้วก็2ตอน1แถวก็คือ1ร่องได้3อย่างเลยทีเดียวนะคะก็คือถอนผักชีหมดไปแล้วพริกก็จะเริ่มเก็บเกี่ยวได้แล้วส่วนข้าวโพดนี่ไม่ได้ผลผลิตนะคะ เป็นโรคใบลายค่ะ อันนี้ก็เป็นผักชีกับพริกอีกเช่นเดียวกันนะคะ นี่ค่ะนี่ก็ผักชีนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นผักชีเหมือนกันนะคะนี่ก็เป็นผักชีแต่ว่าเปลี่ยนจาก พริกอย่างเดียวนะคะเป็นมะเขือ นี่ค่ะ ปลูกมะเขือไว้กลางร่อง นะคะ ปลูกมะเขือไว้กลางร่อง ช่วงนี้นะคะเศรษฐกิจไม่ดี โรคร้ายระบาดนะคะผู้คนก็ไม่อยากออกไปจับจ่ายใช้สอยข้างนอกไม่ต้องการที่จะไปเผชิญ คนเยอะๆนะคะเพราะว่ามันเสี่ยงกับการติดโรคโควิด -19 นะคะก็อยู่กับบ้านพี่เขาก็บริการส่งผักถึงบ้านเลยค่ะ นี่นะคะมะเขือเปราะนะคะ แปลงนี้มะเขือเปราะ แปลงนี้ก็เหมือนกันค่ะเช่นเดียวกันมีมะเขือ แล้วก็ ข้าวโพด นะคะ ข้าวโพดนี้ส่วนมากก็จะเป็นใบลายนะคะ แต่ก็เรียกว่าคือปลูกไว้กินเองนะคะนี่ค่ะเริ่มที่จะออกฝักออกหนวดแล้วนะคะ ก็ได้แค่พอกินนะคะ ที่เหลือก็เป็นโรคใบลายหมดนะคะมะเขือนี้ก็เริ่มที่จะมีผลผลิตให้เห็นแล้วนะคะเริ่มออกดอกแล้วเช่นเดียวกันค่ะ นี่ นะคะดาด้าให้เอามาดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ใครที่อยากปลูกผักไว้กินเองที่บ้านก็เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้นะคะ เปรียบเสมือนเรามีซุปเปอร์มาร์เก็ต เล็กๆนะคะอยู่ที่บ้านเราเองนะคะ นี่ค่ะ มะเขือก็งามดีเลยนะคะนี่มาต้นมะเขือ นี่ข้าวโพดก็เริ่มออกฝักให้เรากินแล้วอันนี้มะม่วงลูกนิด <laughs> โอเคค่ะวันนี้นะคะดาด้าก็พาทุกๆคนนะคะมาดูสวนผักแบบพอเพียงนะคะปลูกอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะพยายามใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์มากที่สุดนะคะ เอาไว้เราพบเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ ก่อนจากกันวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับดาด้าด้วยนะคะ ดูแลแล้วก็ป้องกันตัวเองดีๆ ให้ห่างไกลจากโรคโควิด -19 นะคะ เป็นห่วงทุกๆคนรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ บ๊ายบาย